ได้เวลามาอัปเดตสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับผมสุภวิทย์สงวนและฤทัยครับเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ในสหรัฐสภาพอากาศที่วิปริตอย่างหนักเมื่อวานนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศในหลายพื้นที่ครับ หลังเกิดพายุทอร์นาโดอย่างน้อยหนึ่งลูกถล่มรัฐโอคลาโฮมาทำให้บ้านเรือนหลายหลังพังราบและเกิดไฟไหม้ลุกลามเนื่องจากลมแรงในรัฐเท็กซัสแต่ว่าไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าเหตุพายุถล่มในเมืองทาลซารัฐโอคลาโฮมาทำให้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคนหนึ่งในนั้นมีอาการสาหัสครับขณะเดียวกันก็ยังมีการเผยแพร่ภาพโบสถ์แห่งหนึ่งถูกทอร์นาโดพัดหลังคาพังเสียหายและมีรายงานด้วยว่าขณะนั้นมีประชาชนอยู่ในโบสถ์ด้วยครับนอกจากนี้บ้านเรือนบางหลังยังถูกทอร์นาโดพัดถล่มจงพังราบขณะที่ชาวเมืองหลายคนพากันตรวจความเสียหายทรัพย์สินของตนเองและพยายามซ่อมแซมบ้านของตัวเองครับส่วนในเมืองโอเดสตารัฐเท็กซัสสภาพอากาศแห้งแล้งและลมแรงทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามครับอาคารบางแห่งนั้นวอดเลย ด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากทั่วเมืองก็ต่างช่วยกันดับไฟจนสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้สื่อท้องถิ่นรายงานว่าในบางช่วงเปลวไฟนั้นลุกโชนถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรเลยนะครับแต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสืบหาสาเหตุของเพลิงไหม้นี้ครับ และเรามาอัปเดตสภาพอากาศในไทยกันบ้างนะครับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนรวมถึงบางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดพาความชื้นจากทะเลจีนใต้รวมทั้งอ่าวไทยมายังบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองได้ในระยะนี้ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่จะทำให้มีฝนตกลงมาและเรามาดูสถานการณ์ภัยแล้งเริ่มต้นกันที่จังหวัดนครราชสีมาครับ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งนะครับโดยปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำขนส่งน้ำ สองแสนสี่หมื่น ลิตรไปยังจังหวัดนครราชสีมาและบุรีรัมย์ครับซึ่งทางจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ประกาศพื้นที่ภัยแล้งแล้วกว่า สิบเอ็ด อำเภอกระทบ หกหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือนทางการจึงต้องเร่งช่วยเหลือในระยะเร่งด่วนครับและต้องบริหารจัดการน้ำเพื่อให้ประชาชนมีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอให้ถึงเดือนมิถุนายนนี้และมีการกำหนดมาตรการอย่างเข้มข้นครับอย่างเช่นการลดแรงดันน้ำประปาและจะจ่ายน้ำประปาเป็นเวลารวมถึงรณรงค์ให้ประหยัดน้ำส่วนเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ก็ควรจัดกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ตามประเพณีแบบเรียบง่ายไม่ส่งเสริมให้มีการตั้งถังน้ำหน้าบ้านและต่อท่อประปามาหน้าบ้านเพื่อสาดน้ำกันอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ ส่วนแนวทางการบรรเทาปัญหาเบื้องต้นก็ได้จัดรถสูบน้ำระยะไกลมาดำเนินการสูบน้ำไปเก็บในสระน้ำของท้องถิ่นที่ขาดแคลน หากพื้นที่ข้างเคียงไม่มีน้ำดิบก็จะใช้วิธีขุดเจาะน้ำใต้ดินหรือว่าน้ำบาดาลแทนครับ แต่ที่จังหวัดภูเก็ตยืนยันว่าปีนี้มีน้ำเพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคนะครับเพราะว่าปีนี้แหล่งน้ำต้นทุนกักเก็บมากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วอย่างที่อ่างเก็บน้ำบางวาดอำเภอกระทู้มีอยู่ ห้าล้านห้าแสนลูกบาศก์เมตรขณะที่อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำอำเภอถลางมีน้ำต้นทุนอยู่ที่ ห้าล้านสองแสนลูกบาศก์เมตรถึงแม้ว่าฝนจะทิ้งช่วงไปถึงสี่เดือนแต่ภูเก็ตก็ยังคงมีน้ำใช้อยู่ครับแต่เพื่อความไม่ประมาททางการก็ได้เตรียมแผนสำรองโดยทำสัญญาซื้อขายน้ำจากแหล่งน้ำขุมเหมืองเอกชนแล้วและบริษัทเอกชนบางแห่งก็สามารถผลิตน้ำทะเลเป็นน้ำจืดเพื่อที่จะมาส่งขายให้กับทางการได้อีกดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าภูเก็ตจะไม่เกิดวิกฤตภัยแล้งอย่างแน่นอนครับ มาดูกันที่การสู้ภัยแล้งของชาวนาที่ตำบลดงประคำอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะครับได้สู้ภัยแล้งด้วยการเดินสายหาตัดก้านต้นบอนตามหนองน้ำสาธารณะต่างๆในจังหวัดจากนั้นจะนำไปตากแห้งแล้วก็ขายให้กับพ่อค้าคนกลางช่วยประทังชีวิตได้อย่างดีครับสร้างรายได้เกือบหมื่นบาทต่อเดือนเลยทีเดียว โดยชาวบ้านมักไปตัดต้นบอนกันที่ริมทางรถไฟครับเวลาออกมาตัดต้นบอนก็ต้องแต่งกายมิดชิดอย่างที่เห็นเลยครับใส่รองเท้าบูทเสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่ถุงมือด้วยเนื่องจากว่าต้นบอนนั้นคันนะครับเมื่อเก็บได้ก็จะนำไปตากแห้ง สองถึงสาม วันแล้วก็จะนำไปส่งขายให้กับพ่อค้าคนกลางได้กิโลกรัมละสามสิบบาทครับจากนั้นเนี่ยพ่อค้าคนกลางจะมีการส่งต่อไปยังประเทศจีนด้วยและเศษก้านต้นบอนที่เหลือก็สามารถนำไปทำแกงแล้วก็ผัดเผ็ดกินได้อีกโดยชาวบ้านบอกว่าต้นบอนที่คนทั่วไปมองว่าเป็นวัชพืชเจริญเติบโตแล้วก็แพร่พันธุ์ด้วยเร็วตามพื้นที่น้ำขังดูแล้วไร้ค่าแต่เมื่อเห็นลู่ทางก็สามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ทำให้ชาวนาเอาตัวรอดจากสถานการณ์ภัยแล้งได้นะครับและเราไปอัปเดตสภาพอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันครับ ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครและขอนแก่นอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตรภาคกลางมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์และลพบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลงมาที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตร และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ